ช่วยเหรอ ช่วยอะไรอ่ะ ช่วยพัง ช่วยขัดขวาง ช่วยเอาความลับไปเปิดเผยเหรอ
ทำไมแพรไม่เชื่อใจพี่บ้างอะฮะ
ทั้งจ้างนักสืบมาสะกดรอยตามถ่ายรูป และยังทุกอย่างที่เกิดขึ้นในงานวันนี้ พี่ยังจะให้แพรเชื่อใจพี่อีกเหรอ ถึงกับจ้างคนมาตบกันกลางงาน นี่ใช่ไหม ที่พี่บอกว่าปีศาจในตัวพี่อะ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นวันนี้พี่ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะแพร และถ้าพี่รู้พี่ก็ไม่ยอมปล่อยมันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้เด็ดขาด
แต่ว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วแพรก็ไม่เชื่อว่าพี่ไม่รู้เรื่อง
แพร โอเคแพร แพรจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่แพรเลย เพราะใจพี่พูดยังไงแพรคงไม่เชื่อพี่อยู่ดี พี่แค่อยากจะบอกแพรนะ ว่าพี่ไม่สบายใจเลยที่เห็นแพรโดนทำร้ายแบบนี้ และพี่ก็แค่อยากจะขอโทษแพร สำหรับสิ่งที่พี่ทำล้ำเส้นแพรเกินไป ที่พี่ส่งคนไปสะกดรอยตามแพรทำอะไรที่ไม่มีมารยาทแบบนั้น พี่พร้อมจะหยุดและเริ่มต้นใหม่ ถ้าวันนี้ตอนนี้ แพรเริ่มต้นพูดความจริงกับพี่ พี่จะเชื่อแพร และช่วยแพรทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องหุ้น
โดนคนที่รัก คนที่ไว้ใจ หลอกลวงหลอกใช้มาตั้งแต่เด็ก ถ้าพี่ตั้งใจจะช่วยแพรแพรก็ขอบคุณ และแพรก็ขอโทษที่แพรรับไว้ไม่ได้ แพรไม่เหลือพื้นที่ไว้ใจไว้ให้ใครอีกแล้ว เรื่องหุ้น ถ้าพี่จะบอกนะปรางก็ตามสบาย เราก็ไปสู้ราคากัน ถึงแพรจะแพ้ แต่แพรก็จะไม่หยุด ไม่ว่ายังไง แพรก็จะต้องซื้อหุ้นของพ่อกลับคืนมาให้ได้ ส่วนเรื่องเก่ง ถ้าพี่ทำให้นปรางเลิกหลอกใช้ใหม่ได้เมื่อไหร่ แพรก็จะเลิกยุ่งกับเก่ง แพรไม่เชื่อว่าน้าปรางทำดีกับใหม่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ น้าปรางไม่เคยรักใครนอกจากตัวเอง ชีวิตแพรไม่เหลืออะไรละ ทั้งพ่อ แม่ หรือแม้แต่น้องสาว อย่างเดียวที่ทำให้แพรต้องมีชีวิตอยู่ต่อก็คือการแก้แค้น น้าปรางมีความสุขมากๆพอละ ในเมื่อกรรมมันไม่ทำงาน แพรก็จะเป็นคนลงมือทำมันเอง